โอเคสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่น่ารักทุกคนทางบ้านกันด้วยแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราก็จะทำการ ทำงานกันต่อนะทุกคนนะไหนดูดิว่าวันนี้มีอะไรให้เรา ทำกันบ้างนะทุกคนนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเจ โอ้โหวันนี้ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าแคทเนาะทุกคนนะ แคทนะผมนี่เราก็อ๋อมันเหลืองานตัวนี้นะว่ะที่เรา VS กันนะครับเมื่อวานนะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราลุยกันต่อเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะโอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนเก้าอี้แป๊บหนึ่งเอาละเดี๋ยวเราก็จะทำการ ขุดดินตรงนี้ออกใช่ไหมล่ะ มันไม่เสร็จสักทีมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ดูว่าดินยังเหลือเยอะเลยแต่ว่าผมจะใช้แคทในการขุดแล้วกันนะเพราะว่าเฮ้ยใครมาบีบแต่ตรงนี้วะเนี่ย อะไรหมุนมุมกล้องงึกงึกงักอะไรวะเนี่ย มันเป็นอะไรอ่ะก็ดูหมุนมุมกล้องแม่งงึกงึกงักโอ้โห เราผมก็จะขายนะครับ อันนี้ 5,000 นะครับผม เวลาหมุนมุมกล้องมันเป็นอะไรงึกงึกงักอะไรอะอะไรของมันเนี่ยเนี่ยมันไม่ลื่นไม่ดูอะ เนี่ยหยุดแล้วเอ้า โอ้ โอ้โอ้ตาย น่าจะเป็นที่จอยนะครับไม่น่าจะเป็นที่เกมหรอกโอเคเดี๋ยวเราลุยกันเลยแล้วกันนะทุกผู้ชมครับนะเพราะว่าตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับหลังจากคลิปที่แล้วเรา VS นะครับผม ทำไมบุ้งกีมันเข้าเร็วจังวะคลิปที่แล้วเรา VS กันใช่ไหมล่ะนะครับผมโอ้โหแคทนี่แบบว่า กินขาดเลยอะนะผมคือขับเจ้าฟันปีศาจนี่รู้สึกว่า อึดอัดนะ อึดอัดนะทุกคนนะอึดอัดจริงนะ อ๋อมีกระจกให้มองด้วยเว้ย คืออึดอัดมาตั้งแต่แบบภาค3แล้วอ่ะ อึดอัดมากครับแต่ว่าภาคนี้ก็สบายครับผม นะสบายอะไรวะ <laughs> ภาคนี้นี่ก็อึดอัดเหมือนกัน แต่ว่าก็อาจจะอึดอัดน้อยกว่านะครับผม แต่ดูแคทนี่ดูข้างนอกเร็วมากเลยนะ ดูข้างนอกเร็วมากเลยนะ บีบแต่ผม โอเคดูข้างนอกดีเร็วแบบเร็วจัดๆเลยอะ มานี่มานี่มานี่หัวหน้า ผมก็จะใช้วิชาของผมนะครับที่ผมได้ไปร่ำเรียนมานะทุกคนนะใช้วิชาที่ไปร่ำเรียนมาซึ่ง ไม่เคยบอกใครนะครับ มันเป็นวิชาที่สามารถวาร์ปได้นะทุกคน <laughs> เป็นวิชาที่ผมไม่เคยบอกใครนะครับนะ เช้านี้ที่แสนสดใสนะครับผม โอ้โหมึง มุมมองไม่ก็ไกลเกินมันซูมเข้าอีกไม่ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราเอา Liebherr ช่วยก่อน โอ้โหดูอ่ะดึง arm มาแต่ที่มันจะปื๊ดปื๊ดมาเลยมันกลับแบบ slow ยังกับอะไรนะครับผม มันไม่เหมาะมันไม่เหมือนเป็นรถ มันไม่เหมือนเป็นรถ50 ตันเลยอ่ะมันเหมือนแบบมันเหมือนไม่มีแรงไปเลยอ่ะ นะครับผม เนี่ยดูอ่ะ ก็กลัว ทำไมพี่แกไม่มีแรงอะไรขนาดนี้เนี่ยทำไมเนี่ย ทำไมถึงทำกับฉันได้ มาเนี่ยเนี่ยเฮ้ยแต่เสียงแต่เนี่ยเขาไพเราะดีนะ นี่ครับผมเขาซูมโหมดเขาเรียกว่าอะไร ปื๊ดซูมครับผม <laughs> ซูมไปให้สุดครับผมแล้วหยุดที่คำว่า capture นะเป็นไงล่ะ อยู่ที่คำว่า capture นะครับผม นี่จื้ม ลงอันนี้ขึ้นอันนี้ลงนะครับฝั่งนี้ลงฝั่งนี้ขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถบรรทุกนะทุกคนนะ รถบรรทุกที่ผมทำการ ได้สั่งซื้อมานะครับจากประเทศจีนนะครับผมนะ มันแมนหมดเลยนะ แล้วก็ ผมจะตักไว้ตรงนี้แล้วกันนะ คือแบบมัน มองภายในแล้วกันเนาะ คือเอาจริงนะ feeling ขับดูซานน่ะดีกว่าคันนี้นะครับ ดีกว่า Liebherr นะเอาตรงผมอันนี้ส่วนตัวของผมนะครับ ถามว่ารถสวยไหมคือโอเคเลยสวยใช้ได้เลยครับแต่ feeling ในการทำงานนี่ มันช้ามากเลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรครับเขาทำมาก็เอาเล่นไปอย่างนั้นแหละเนาะ เดินหน้าดิเดินหน้าดิ เฮ้ยไม่ต้องเอาแคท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  ถอยมาถอยมา โอ้ 96% แล้วใกล้จะหมดแล้วเนี่ยทุกคน ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับงานตัวนี้นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้วขึ้นแคทกันเลยขึ้นคอมนะครับผม <laughs> โอเคลุยกันเลยว้าว โอ้ดูแคทว่ะ อ้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ว่ะ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตขายก่อนนะขออนุญาตร้อนเงินนะ ขออนุญาตขายของนะ ขออนุญาตนะขออนุญาตขายดินนะเอ้ยถ้าแบบงานมันหมดอย่างนี้มันสามารถแบบว่าเอา ขุดได้ลึกๆเลยป่ะเดี๋ยวลองดูนะ โอ้ขุดไม่ได้เลยนี่หว่าโอเค ทำทางออกนะครับผม ทำทางออกนะครับ ไป ปั๊บ เดินออกแล้วครับผมนะเดินออกจากหน้างานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวงานเขาจะถูก reset นะครับผม อันนี้เราทำงานอยู่ข้างปั๊มน้ำมันเลยทุกคน ทำงานข้างปั๊มครับ เด็กข้างปั๊มใช่หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเรามาทำการเอาคันนี้นะครับปุ๊บ แฟบ รีแพร์ก็ยังไม่เปื้อนแล้วแต่ว่าผมคิดว่ามันไม่น่าจะเปื้อนเลยซ้ำเลย เพราะว่าผมอาจจะไม่ได้ใช้งานแล้วครับเพราะว่ามันโอ้โห feeling ในการขับไม่ค่อยดีเลย อันต่อไปทำอะไรอ่ะ ขุดอีกเหรอ ใช่เหรอขุดอีกเหรอ อ๋อเป็นการบดครับทุกคนครับเป็นการบดนะไม่ใช่ขุดนะ เป็นการบดนะครับผม ซึ่งรถบดเราก็มีนะครับ รถบดเราอยู่ในบ้านใช่ปะล่ะ เดี๋ยวเราจะเอารถบดคันนี้ออกมาครับนะกด Y นะครับ ปึ้ง คือผมเล่นใน PC นะผมไม่ได้เล่นใน Xbox นะครับ คือเกมนี้มีทั้ง Xbox มีทั้งPC มีทั้ง PlayStation นะครับคือโอ้โหเกมแบบออกทุกไอ้นี่จริงๆอ่ะ เดี๋ยว ออกทุกแบบออกทุกแพลตฟอร์มจริงอ่ะ แล้วแบบดีมากอ่ะดีจัดเลยอ่ะ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับนี่ warp เลย warp เลยลูกพี่ ลีลาอะไรแล้วลูกพี่เอ้ย พี่อย่าลีลาดิ คืออัดเกมนี้นี่ต้องคอยแบบพับจอนะครับทุกคนต้องคอยพับจอนะเพราะว่า เดี๋ยวแม่งจะ ค้างเอานะครับผม <laughs> ไม่ไหวนะครับผม โอเคเราก็ต้องขับไปที่เพื่อ warp มาที่หน้างานนะครับเสีย500นะครับเสีย500มาแล้ว อันนี้สามชา นี่คือสามชาที่หลายๆคนอยากเห็นครับ <laughs> สามชาให้แน่ อ้าว โอเค โอ้บทเรียบปึ๊ดเลยอ่ะ บทแล้วขุดตรงไหนอีกวะเนี่ย โอ้บทมันก็เรียบเลยเนาะ ดูอ่ะมันเรียบปึ๊ดเลยอ่ะ มันเรียบปึ๊ดเลยนะท่านผู้ชมนะ มันเรียบเลยนะ ดูอ่ะเรียบจัดเลยอ่ะ เรียบจัดเลยเนี่ยเรียบจัดร้อยเรียบจัดร้อย โอเคบทไปครับทุกคนครับ 63% แล้ว 71 แล้วโอเคไปเรื่อยๆ ไปชิวชิวไหวไหวชิวไหวชิวแล้วไหวไหวเพลินชิวโอเคไหวไหวผมไหว ชิวไหวไหวตอนนี้ยังไหวครับไหวครับ โอเคครับไหวครับชิวสบายครับผม98แล้วครับผม99 100ครับไหวครับ100ครับ ปิดครับผม โอ้โหแมคโครขุดอ่ะแมคโครขุดตรงนั้นเองอ่ะโอ้โหขุดลึกปะเนี่ย ขุดลึกปะเนี่ย โอเคขุดลึกปะเนี่ยถามจริงเดี๋ยวลองลิฟต์แมร์ไปขุดนะครับผม ดูข้างในดีกว่าจะได้แบบเย็นๆนะทุกคน เดินผิดครับผม โทษทีครับผมเรื่องเดินผิดกับเรื่องของ กับคนขับแมคโครมันเป็นเรื่องปกติครับมันเดินผิดบ่อยที่ไหนไม่รู้เป็นไรนะผม ลองเอาลิฟต์แฮร์ตักดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนกับแคทดูกันบ้างนะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าจะลึกหรือเปล่านะแต่ว่าเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตขับ กลับรถคันนี้ก่อนให้มัน ถอยห่างๆ ปั๊บถอยห่างๆถอยห่างๆ เอ๊ะผมเป็นไรผมชอบบีบแต่มันเสียงไพเราะดีเนาะ โอเคมานี่ครับ อันนี้ไม่มีมอดครับโอ้โหดูบรรยากาศข้างบนมาท่า <laughs> นผู้ชมอันนี้เกมนี้จะไม่มีมอดนะทุกคนนะไม่มีมอดจะเป็นแบบเกมตัวเกมเพียวๆเลยครับ ข้อดีของเขาก็คือจะไม่แหลกครับแล้วก็มันจะรถจะไม่มีปัญหาครับนะไม่ค่อยมีปัญหานะ คือ ลึกปะเนี่ย คุณลึกปะ ยังไม่รู้ครับเดี๋ยวลองดู ถอยหลังไม่ก่อน เอ้ยมึงขุดตื้นครับจังวะ โอ้โหขุดโคตรตื้นเลย เอาดูซานมาขุดดีไหมมาดูขุดอย่างตื้นเลยอ่ะ เอาเดี๋ยวลองเอาลิฟต์แฮร์ขุดกันบ้างเนาะเพราะว่าซื้อมาก็เอาสักหน่อยเนาะ แม่งขุดเท่าเมื่อกี้เลยอะแล้วทำไมไม่ขุดไปทีเดียวเลยอะ ขุดเท่าเมื่อกี้เลยอะ อะไรของพี่แกวะเนี่ย ฮะ โอ้ ขุดเท่าเมื่อกี้เลยอะโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาลิฟต์แฮร์เฉิดฉายแล้วกันนะทุกคนนะ ผมจะเอาลิฟต์แฮร์ให้เฉิดฉายแล้วกันนะ โอ้ยมุมกล้องนี้หมุนยากซะเหลือเกิน ลิฟต์แฮร์ให้เฉิดฉายนะครับวันนี้นะครับผม โอ้มันเป็นหินเหรอข้างล่าง เหมือนหินเลยอะทุกคน ดูอะใช่หินปะ อันนี้นี่คืออาร์มออกสุดแล้วนั่นน่ะ เหมือนหินเลยเนาะ เนี่ยหินเลย ใช่หินปะเออหินเลยแหละเออหินเลยแหละเนาะหินเนาะดูเนาะ ดูอ่ะเนี่ยดูไปด้วยกันเลยเนี่ย คนดูก็ซูมดูได้นะเพราะว่า YouTube มันซูมได้แล้วเนี่ยกลางซูมได้เลยเนาะ โอ้โหขุดกลายเป็นหิน เย็ดเคเอาเรื่องจัดว่ะ เย็ดขุดดินกลายเป็นหินว่ะ <laughs> โอ้โหโอ้โห ฟันปีศาจ เจ้าฟันปีศาจของข้า โอ้ยตักเต็มอุ้มเลยเว้ย ตักเต็มอุ้มเลยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวขายรถขายนี่ก่อน ขายก่อนขายก่อนขายดินก่อนโอ้โหตอนนี้เริ่มรวยแล้วครับนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมฟันปีศาจเฉิดทุกคน ฟันปีศาจได้เฉิดได้เฉิดแค่นั้นเองนะครับผมนะฟันปีศาจได้เอ้ยเฮ้ยฟันปีศาจได้เฉิดโอ้โหบัดโถ อันนี้ใช้จอยสมจริงในการขับนะ มีสองด้วยมีสองด้วย โอ้โหคือมุมมองภายในผมชอบนะมันดูเย็นมากเลยอ่ะ นั่งแล้วดูเย็นอ่ะเย็นเย็นตาดีอ่ะ นะ เดี๋ยวให้ดูมองข้างนอกก็ได้ ดูมองข้างนอกบ้างก็ได้นะครับผม แต่มันข้างในมันดูแล้วมันเย็นตาไง ผมก็เลยชอบนะครับผมแล้วมันเห็นได้ทั่วมากเลย เห็นได้ชัดเนาะดูแล้วมันเห็นได้ชัด ขุดแล้วกลายเป็นหินคืออะไรวะ ขุดดินแล้วดินกลายเป็นหินครับทุกคนข้างล่างนี้เป็นหินนะ อันนี้ผมดึงอาร์มเข้านะเนี่ย นี่ผมดึงอาร์มเข้าช้าๆนะ เทดินไปครับผม หรือว่าเราต้องดึงแบบนี้วะทุกคนใช่ปะดึงแบบนี้เหรอใช่ปะ เนี่ยดึงแบบเนี้ย ใช่ปะดึงแบบนี้เหรอมันถึงจะได้ ใช่ปะเนี่ยใช่ปะ ถูกปะ โอ้โหแม่งขุดอย่างยากเลย เนี่ยใช่ปะดึงแบบนี้ใช่ปะเอาฟันจิกมาใช่ปะ เนี่ยดึงแบบเนี้ย เออไม่ได้นะ ทำไมวะเนี่ยทำไมวะเนี่ย โอ้ยทุกคนเดี๋ยวผมปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะ สั้นๆนะคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลุยกันต่อในคลิปหน้าครับ นะทุกคนโอเค อันนี้ขุดไปข้างล่างกลายเป็นหินนะครับนี่ข้างล่างกลายเป็นหินหมดเลยเดี๋ยวตรงนี้ยังไม่ขุดน่าจะผ่านอยู่มั้ง โอเคทุกคนเดี๋ยวผมปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อยู่กันยาวๆแล้วสำหรับ Construction เดี๋ยวก็มีเกมใหม่ออกมาครับทุกคนนะเดี๋ยวผมก็จะลงเกมอื่นไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ